่อ,อได้กินอันข้าวราดหน้าอันนี้คือตลกเนาะน้องนางสั่งข้าวราดหน้าสองครั้งคือเอามาเหมือนกันเอามาเหมือนกันคือมันมีเส้นแล้วก็มีเนื้ออะไรราดหน้าทําไมมันเป็นแบบนี้อันนี้มันไม่รู้ไงนางไม่รู้ <c oughs> แต่เขาบอกว่าที่ประเทศไทยอันนี้คือราดหน้าแต่อยู่บ้านเรานะ เผือนข้าวแกงค่ะเนาะเป็นข้าวแกงเนาะมันคนละอย่างกับราดหน้าคือราดหน้าเลยเด้ข้าวแกงคือข้าวราดแกงเด้เออข้าวราดแกงนั่นแหละเมนูก๋วยเตี๋ยวเฟ้อบ้านเฮาเอิ้นเฟ้อเซานั่งเฟ้อกับก๋วยเตี๋ยวต่างกันจังไงเฟอกับก๋วยเตี๋ยวเฟ้อกับก๋วยเตี๋ยวต่างกันจังไงน้องน้องว่านะอันอยู่ฝั่งแต่ที่จริงเราต่างกันเนาะถ้าอยู่อยู่ไทยเนี่ยเพิ่นเอิ้นก๋วยเตี๋ยวท่นบอกก๋วยเตี๋ยวเนาะ อยูลาเขาเอิญฝือดิเออเอฝือเือช่นะฝือเหืออืมฝอเหือน้องลองชิมงชิกันเด้อวงกันได้ครับเปซี่เขาเป๊ซีอยู่บ้านเฮาจะอยู่อยู่นี่เอินโคกอะไรน่ะเป๊ซี่ิมึงกเด็แซบ่ะ เพิ่นให้เนื้อนเนื้อหลายได้ให้สิ้นไล่หลายอย่างนี้เหรอเพินเกียบนะอ๋ออย่างนี้ขอบคุณครับคือว่าตลอดอืมมันจะแซ่บอยู่เดอ้อแต่ว่าน้องนางใส่น้ำไออย่างก็อันนี้เพิ่นเนี่ยอันนี้กันอันน้ำส้มบ่น้ำปลาไม่ซีโปเกมบ่เนาะห้องตัวนี้แหละกินน้ำนส้มเราใส่น้ำตาล จน้นองจากรสชาติแล้วน้องนางสิต๊กใจน,น,น้องกินน้องนางกินแล้วน้องนางสิต๊กใจเด้ตกใจแท้แซบน้องจากข้าวแซ่บแล้วน้องสิต๊กใจเองเด้ไม่มันมียังอะไรอยู่นี้ไม่จดาดังไอสิบอกน้องว่าน้องสิต๊กใจเรื่องราคาอุ้ยเงี้ยไอซบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผ่าเบงตอนเซ็กบินก่อน <laughs> อัอนยังยังน้องกินเฟออยู่บ้านถวยเท่าใดเฟอบ่เฟอเอ,อยู่บ้านอันนี้มแม่น้องนางขายเนาะบอลเป็นสามหมื่นเฟอร์มอ 40, แมนสี่สิบพันสี่หมืน่นสี่หมื่นแมนสี่หมื่นกีบแต่ตแน้องสิต๊กใจราคาอยู่ไทยเท่าไหร่อาจจะบูถึงราคาสี่หมื่นที่น้องกินแน่นอนเลยแต่ว่าอันอยู่บ้านน้องนางเนาะอยู่ฮานแม่น้องนางคือสี่หมื่น ต่อฝือถ้วยหนึ่งหรือว่าก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งน,นี่ราคาทั่วไปเ,เนะะาะราคาบ้านๆเนาะเนี่ยราคาบ้านๆราคาเพื่วไปไอคินั่นอันนี้ไอไอ,นนอ,อต้องบอกกันเรื่องไอขอนดดอนุญาตเยอะไม่ใช่เราลมกวนเวลากินกินเข่าของนอ้องเป็นยังไงนี่น้องหน้ามันตั้งใจด้วยเกติแล้วเราจะไปเที่ยวอยู่ ในประเทศไทยเพิ่นจะไปหอดแกเชียงรายนะมื้อนี้เพิ่นมาหอดกรุงเทพดนะ้วยเนี่เป็นยังไงื่ออยากมากกรุงเทพฯเป็นยังเออ่ยังไม่เห็นอันไอ้บ่าวกรุงเทพฯแดว่า,ว,าว่าหน้าตาสิโลอคืออันอยู่เชียงรายบ่โอ้สเปคนี่แสดงว่าปักผู้บ่าวไทยนิดหน่อยไ,ได้บ่สเ,คเปคแบบนี้ได้บ่ออุย้ยเคยเขินนะ ให้ค่อยกินก่อนบ่ได้บ่ไอ้ได้ได้แล้วอยา่าคิน้องสาวกินรสชาติว่าจะไปเอาจากไสเด้ด้วเดี๋ยวสิว่าเฮ้ยรับหลังแล้วว่าบ่แซ่บนี่แหละเนี่นี่เดี่ยต้องต้องกินต้องชิมเบิ่งมานี่อันนี้คือเส้นเส้นน้อยเนาะบ้านเฮาเอิ้นเส้นเส้นเฟอเฟอบ้านเฮาเอิ้นเฟอเส้นเฟอเดี๋ยวยี่นี้เอิ้นนั่นเส้นน้อยด่ปะยี่นี้เอิ้นข้าวปุ้นบ่แม่นข้าวปุ้นอ้ายไปหาตัวเนาะเดี๋ยวไปถามซื้อนําแม่ค้าคนไทยเดี๋ยวเพขาว่าเอ้าข้าวปุ้นข้าวปุ้นเป็นอีหยัง เพิ่นบูฮูเขาปุ้นไงเนาะอันนี้เพิ่นเพิ่นบูฮูเขาปุ้นเห็นปะอันนี้คืออันนี้คือเซเล็กไสตตับดิน้องน้องนั่งนั่งเบื้องหน้าตาเบื้องหน้าตาเซเล็กไสตตับตับเป็นจะแซ่บเนาะชิมชิมเบื้องก่อนชิมเบื้องก่อนกินกินก่อนได้ป๊เอาได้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 เอาชิมเลยบอกรสชาติป้อมเด้อ รสชาติมันจะหอมหอมอใบใบอย่างบาัวะพาบัวแม่นหอมเปหอมเปรหอมหอมเปเนาะผักชีไปเรื่อยอหอมจีนนะบูฮูเดะบูฮูฝั่งไทยเพื่อนบ้าอย่างเนาะทางบ้านนะหอมเปรีแล้ววันนี้สิกิน,ไไนกินตับกินตับอันกินตับอันตับหมูนะะวนตับ ผู้บ่าวป่ะบอแมนบอแมนชิมมือก่อนตับนี่มันชีวานป่ะตับนี่หวานเดอ้อใครใครบ้ันได้ลองกินตับมาลองก่อน <Okay. S 1> แซบ่บแซบ่บหลายอืใครกอดคิมมิคุกูเป็นเข,นข,นข,นขินไม่เคยเขินด้เนี้ย เคลื่อนผู้บ่าวไทยดิเคลื่อนทั้งผู้บ่าวไทยทั้งผู้บ่าวลาวก็รู้สึกว่าผู้บ่าวลาวก็นั่งอ้อมอยู่นั่งหน้าหมุตากระพริบเอาเอาใสเลยผัดเลยผัดเลยเบาบาหมวนอ้ยปั๊บแล้วปั๊บแล้วปั๊บแสงสีเสียงเนี่ย ไอ้วงหมูมวนเนาะเสือเลยว่ามีเอฟซีหนองนางอาจจะติดตามรับชมคลิปวิดีโอน้องนางกันเนาะน้องทางเดินทางมาตั้งใจบอกว่านี่ตอนนี้หอดกรุงเทพแล้วมีความตั้งใจว่าอยากไปเที่ยวกรุงเทพเดี๋ยวข้อดีเดี๋ยวเบิงยูทูบไลน์ช่องอลไรกัซื้อทีวีวันนี้เดี่ยมาเห็นนี่โอ้โหเมนูก๋วยเตี๋ยวมนีิเมนูก๋วยเตี๋ยวนอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วน้องเลยจะคิดอีกย่างนึงตอนที่น้องมาเมืองไทยน้องว่าได้กินอันข้าวราดหน้าอันนี้ คือตลกเนาะนนางสั่งข้าวลาดหน้าสองครั้งคือเอามาเหมือนกันเอามาเหมือนกันคือมันมีเส้นแล้วก็มีเนื้ออะไรราดหน้าทําไมมันเป็นแบบนี้อันนี้มันไม่รู้ไงนางไม่รู้แต่เขาบอกว่าที่ประเทศไทยอันนี้คือราดหน้าแต่อยู่บ้านเฮานะเขื่อนข้าวแกงค่ะเนาะเป็นข้าวแกงเนาะ มันคนละย่างกับราดหน้าคือราดหน้าเลยเดย้ข้าวแกงคือข้าวราดแกงเด้ข้าวราดแกงนั่นแหละนึกว่าเป็นข้าวราดแกงแต่ไม่รู้ไงไม่รู้พูดว่าเอ,อจะจะเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยที่ประเทศไทยอะ่ะแล้วก็สั่งมาสองทีก็ได้กินกินให้หมดเลยเป็นราดหน้าที่มีน้ำแบบออกเหน,นียวเหนียวใช่เที่ยนที่ที่บ้านเรานะมันจะเป็นแบบมีกะเพราแล้วก็มีข้าวสวยอยู่ในจานเดียวกันอย่างเงี้ย นึกว่าเป็นข้าวราดแกงแต่ไปสั่งข้าวราดหน้าแม่ค้าเลยก็จัดราดหน้ามาให้เลยจัดเลยสองเด้งแซบแบ่อแซบแซบอยู่แต่ว่าท้องท้องเบาไหวเนาะเพราะว่ากินไปสองเด้งอ๋ออิ่มมาสันทรแล้วราคาเราเป็นยังไงราคาก็อันเท่าไหร่นะห้าสิบบาทห้าสิบบาทเนาะถ้าอยู่บ้านเฮา ตกเป็นเงินเฮาเท่าใดจักหมื่นวะเกือบเกือบหกสิบหมื่นหกหมื่นกีบก็ต้องเทียบราคากันว่าประเทศไทยทั้งอร่อยทั้งแซ่บทั้งมีเนื้อมียังห้าสิบบาทหกหมื่นยูโรตีลอยหนึ่งสามสิบพันกิจสามสิบพันกิจสามหมื่นบอยู่รตีอ่านึงลอยยู่รตีหกสิบสามพันอ่ะชิม กินแล้วก็กินตายคนนี้ก็ยังออกกองเติมหมดแล้วบ่าวน้อยวันนี้บ่าวน้อยพาผู้สาวมากินข้าวเนาะบ่าวตู่กับพาผู้สาวมากินข้าวนั่งวันนี้บ่าวตู่สั่งก๋วยเตี๋ยวบ่าวน้อยโอ้โหเมนูที่บ่าวน้อยชื่นชอบเมื่อมาประเทศไทยคือเมนูอย่างกะเพราทะเลเลยกะเพราทะเลกินอาหารทะเลบ่าวตู่เลยมักอี๋ยังกินได้ทุกอย่างทุกอย่างแต่ว่ามักที่สุดก็คือ อ,อ้าวตันทะเลข้าวตังที่สุดน้องนังแหละเมนูที่มาประเทศไทยแล้วต้องสั่งคือเมนูยังข้าวลาดนะข้าวลาดนะข้าวลาดนะเพรา,านะสั่งผิดไปแล้วเนาะรอบหนึ่งแล้วก็แบบใครขอใจใลแล้วว่าก็ไม้ของน้องคือว่าอยากจะกินข้าวลาดแกงเรียกว่าข้าวลาดหนะ้าเ,เอาเอิรมาคือกัน,ก,นกับกับอันอียังกระเลม น้องมาเมืองไทยน้องต้องได้กินกระหลมยังคือกระหลมกระเลม,เลมที่เขาตักเป็นเป็นจอกนะนะเป็นแก้วที่นี่เรียกแก้วหรือเปล่าตักแล้วก็เราก็มาจอใช่เป็นจวย,เป,จวยเป็นจวยอะ่กะกระหลมอันนั้นแหละแต่บัวอยู่ประเทศไทยเขาเรียกไงเอิญเอิญไอคกีม โบเมนกะแหลมป่ะเอ้ยน้องกินว่ากะแหลมเดี๋ยวจะให้น้องนั่งกินเข่าเสีก่อนเดี๋ยวมันสิเขินมันสิอายเลย่แธอบรรลัยนี่นะกินน้ำกันเนอะไอซีบริโภคนะน้องนางกินคนเดียวเขินไหมช่วงนี้น้องนางก็ปกติเราเราเคยบ้านแหละสั่งเมนูอยู่ไทยบ่ถือเนาะอยากกินข้าวราดแกงแต่ไปสั่งข้าวราดหน้าข้าวราดหน้า น,นี่ก็คือเป็นความซื่อๆของน้องอีกหนึ่งคนนะคือสาวเราจะมาอยากมาเที่ยวประเทศไทยนะฮะอ่ะกินขาา้าวหน่อกินขา้าวอ่ะยิ้มนะยิ้มเนี่ย,ย